คืนนี้ผมจะเล่าเรื่องของพี่ชาติ รปภ.กะกลางคืน ที่เพิ่งเริ่มงานในโรงงานแห่งหนึ่ง คืนแรกของเขาดูไม่มีอะไร จนกระทั่งหัวหน้าเวรพูดขำๆว่า หลังโกดังถ้าได้กลิ่นน้ำหอม อย่าหันไปมอง พี่ชาติแค่หัวเราะ แต่ตอนตี 1เขาเห็นในจอวงจรปิด ผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกำลังจะผูกคอตาย เขารีบวิ่งไป และที่นั่นเขาเจอกับร่างของนิด พนักงานสาวในชุดยูนิฟอร์ม ยืนห้อยอยู่กับเชือก ขณะที่เขากำลังจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือ เธอลืมตาช้าๆ แล้วพูดว่า หนูยังอยู่ที่นี่ หนูยังไม่ได้ไปไหน หลังจากนั้นกลิ่นน้ำหอมก็ลอยวูบผ่านหน้าเขา ทิ้งไว้เพียงร่องรอยเย็นเฉียบที่ต้นคอ รุ่งเช้าพี่ชาติถามหัวหน้าเวร เขาแค่ตอบเสียงเบาว่า คนนั้นชื่อนิด ผูกคอตายเพราะโดนหัวหน้าหลอกว่ารัก แต่เรื่องมันยังไม่จบ คืนนั้นเขาได้ยินเสียงในกล้องอีกครั้ง เสียงผู้ชายร้องไห้ พึมพำว่า ผมขอโทษ อย่าพาผมไป แล้วเงาหนึ่งก็ค่อยๆลอยขึ้น แล้วห้อยลงจากเพดาน เป็นหัวหน้าแผนกคนเดิมที่ตายตามนิดไปเมื่อปีที่แล้ว พี่ชาติเริ่มเห็นพวกเขาทุกคืนฝนตก บางคืนเสียงผู้หญิงกระซิบจากป้อมยาม บางคืนเสียงผู้ชายร้องไห้จากมุมห้อง จนคืนสุดท้าย พี่ชาตินั่งหลับในป้อม แล้วสะดุ้งตื่นเพราะเสียงเคาะกระจก นิดยืนอยู่ข้างนอก หน้าซีด ผมเปียก เธอยิ้มให้ แล้วพูดว่า คืนนี้หนูจะอยู่กับพี่นะ พี่ชาติลาออกในเช้าวันรุ่งขึ้น และไม่เคยกลับมาแถวนั้นอีกเลย เพราะเขารู้แล้วว่า บางวิญญาณมิได้ต้องการความช่วยเหลือ แต่ต้องการใครสักคนที่จะอยู่เป็นเพื่อนไปตลอดคืน หากคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เสียงหลอนตอนดึก แล้วพบกันใหม่ในความมืด